เรื่องความพลิ้วกินกันไม่ลงจริงๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนซีคู่นี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตโพสต์ของน้องซันวงศธร อัปเดตความน่ารักของน้องซันแล้วก็น้องไรอันนะคะ สองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ โพสต์แรกนะคะจากน้องซันไมค์ทองคำ หล่อสามขี้เหร่หนึ่ง ฮ่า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  กินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน ต่อด้วยโพสต์ที่สองนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร ยิ้มหวานแบบนี้ เป็นหนี้อยู่นะครับ พร้อมอิโมจิหัวเราะ แฮชแท็กซันวงศธร ต่อกันด้วยโพสต์ที่สามจาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร หวานกว่าน้ำผลไม้ก็น่าจะซันละครับ พร้อมอิโมจิหัวเราะ ก็เป็นความน่ารักนะคะของน้องซันวงศธร น้องซันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่น่ารักมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร และ เฟซบุ๊ก น้องซันไมค์ทองคำเจ็ด ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ